อู่ที่พี่เอาไปซ่อม
หรือว่า
โอ้สามวันเนี่ยครับ ให้ผมไปยื่นฟ้องที่สคบใช่ไหม
ไปศาลไปอะไรแล้วแต่
ครับ KC Perfect Clean วันนี้ผมอยู่ที่บริษัท เอโก้ประกันภัยสำหรับใครที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็เป็นฝ่ายถูก เราสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์ได้นะครับ เราไปดูขั้นตอนกันว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มีวิธีการยังไง ตามกันไปเลย
เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้เปิดเผยใบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของผมก็คือผมจอดรถติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีรถบรรทุกเบรกไม่อยู่ชนท้ายติดต่อกันมาถึงสามคันรวดทำให้
นะครับ เหตุเราเป็นฝ่ายถูก เรียกค่าขาดประโยชน์ครับ
พี่เจ้าของรถเลยปะ
ผมเกิดความเสียหายในส่วนของฝาท้าย
ใช่ครับผมเจ้าของรถ
หลังจากเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าวันนี้ผมขาดเอกสารสำคัญเลยคือเอกสารเรียกร้องสินไหมการขาดประโยชน์ระหว่างซ่อมตกมาตายเอกสารทั้งหมดที่ต้องใช้ก็จะมีดังนี้ครับ
เอกสารที่ต้องใช้ในการเรียกการขาดประโยชน์ เออตอนนี้ขาดเอกสารแล้วเนี่ย
และในส่วนของผมพี่เขาก็แนะนำเอาไว้ว่าให้ไปหา
แล้วผมจะแจ้งได้
ซื้อ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ซื้อเรียกร้อง search ใน Google มีพี่เขียนว่า
ครับ
ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถมันก็ขึ้นแล้วแล้วพี่ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนตามแบบฟอร์มที่เขา
อ๋อ
เงื่อนไขการพิจารณาค่าขาดประโยชน์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
พิจารณาจากการ การที่ซ่อมด้วยว่าเขาซ่อมยังไง
ครับครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไหล่ซ่อมสีอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ระยะเวลาเขาก็จะดูจากระยะเวลาการซ่อม
ครับผม
เทียบกับหลายๆอู่จากจากอู่ที่พี่เอาไปซ่อมของอู่อู่ของพี่แล้วก็อู่ในเครือของผม
ครับผม
ก็จะเทียบกันว่า บาดแผลบาดแผลขนาดเนี้ย
ครับ
มันซ่อมประมาณกี่วันกี่วัน
ครับผม
เขาก็จะพิจารณาให้
โอเค
แจ้งพี่ว่าให้เท่าไหร่
ครับผม
ถ้าพี่ตกลงโอเคก็ มาเซ็นชุดตั้งเบิกให้ผมแล้วผมทำเรื่องตั้งเบิกให้ไม่เกินสิบห้าวัน
อ๋อ ไม่เกินสิบห้าวัน
โอนเข้าบัญชีให้
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมขอบคุณครับที่ให้ถ่ายคลิปด้วยเป็นความรู้กันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาลุยกันต่อครับวันที่สองวันนี้ผมเตรียมเอกสารมาครบเรียบร้อยแต่พี่เจ้าหน้าที่วันแรกเขาไม่อยู่ก็เลยต้องส่งเรื่องให้กับน้องอีกคนนึงน้องเขาก็บอกว่าน้องยังใหม่อยู่ยังเพิ่งทำงานได้ไม่นานก็ต้องขอปรึกษากับพวกพี่ๆที่เป็นหัวหน้าเพื่อพิจารณาอีกทีครับ
หน้า
เออขอโทษ
ครับ
เขา
ครับ
เออ หนูขอเสนอรายงานให้ก่อน แล้วว่าต้องได้กี่วันหนูโทรบอกพี่
ได้กี่วันหมายถึงได้ค่าขาดประโยชน์กี่วันน่ะเหรอครับอ๋อ
แต่ว่าถ้าพี่ตกลงก็เดี๋ยวหนูจะทำตั้งเบิกให้เลยแต่ถ้าว่าพี่ไม่ตกลงหรือว่าพี่ไม่โอเค
อือฮึ ครับ
ก็เดี๋ยวหนูต่อหนังสือให้แล้วแล้วก็พี่จะไปร้องอะไรได้
อ๋อสามารถยื่นสคบได้ใช่ไหมครับ
โทรไปพี่บอกโอเคตั้งโอเคเบิกได้เลยหนูก็จะทำเบิกให้เลย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหนูก็จะโทรบอกอีกทีว่าเงินจะเข้าภายในวันไหน
ครับ
มันเรื่องขาดประโยชน์มันต้องเสนอรายงานต้องดูการซ่อมดูหรือว่าอู่ทำกี่ชิ้นกี่วันอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ ครับ ครับ โอเค
เพราะว่าเขาให้ความจริงก็คือเขาไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่รวมวันจอดซ่อมไม่นับวันจอดซ่อม
อ่าฮะ อ่า อ่าครับ
ไม่นับวันรออะไร
ครับอ่านานไหมครับกว่าจะโทรหา
ก็ประมาณ สามถึงเจ็ดวันค่ะ
แล้วถ้าเกิดราคาโอเคอะไรเงี้ย
โอเคปุ๊บหนูตั้งเบอร์ให้เลยก็ภายในอีกเจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันแล้วนั้นน่าจะเข้าอ๋อโอเคโอเค
ก็รวมประมาณสิบห้าวัน ยังไงเดี๋ยวหนูโทรหานะคะ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ วสันต์ครับ
ครับพี่
ครับว่าไงครับผมเป็นไงบ้างเอ่ย
เออผมผมเสนอเรื่องเข้าไปให้ที่บริษัทดูแล้วเนาะ
ครับผม
บริษัท แจ้งมาพิจารณาให้สามวันแล้วครับวันละวันละพัน
สามวันเหรอครับมีเงื่อนไข
ครับ
ในการพิจารณายังไงบ้างครับเพราะผมยื่นไปเท่าไหร่นะสิบวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม มีเงื่อนไขในการพิจารณายังไงบ้างครับถึงเหลือแค่สามวันนะครับ
ก็ดูจากความเสียหายนะพี่เนาะ มีสองรายการ
ครับ
มันชนมันชนมันชนอะไรเนี่ยมันชนหลังกับ ขอพี่ท้าย
ครับ
รายการนะพี่เนาะ
ครับ
ดูจาก ภาพถ่าย
ครับ
ครับผม
อ๋อ โอ้สามวันเนี่ยครับทำทำฝ่ายท้ายเนี่ยนะครับ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้มีเงื่อนไขในการตัดอะไรต่างๆเอาแค่ดูจาก แค่รูปถ่ายอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถ้าเทียบจากจากบอของบริษัทประกันดูจากบริษัทประกัน เขาก็บอกประมาณเนี้ยสามวันก็เสร็จ
อ๋อ อ๋อมีเงื่อนไขแค่นั้นแค่เทียบกับอู่ประกัน ว่าแค่นี้ทำสามวันก็เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับครับ โอเคผมผมผม โอเคไม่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 เป็นไรผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วครับแต่แต่ว่า แค่อยากรู้เงื่อนไข ในการอ่า
คือทางบริษัทเขาก็ก็พิจารณาจาก
กำหนดราคาหรือการการตัดราคากัน ครับ
จากรูปถ่ายแล้วก็ ความเสียหายอะไรเงี้ย สามสิบสองชิ้น
ครับผมครับผม
ถ้าเสร็จก็วันละพัน ก็เท่ากับสามพัน
ครับครับวันละพัน
ครับ
จากสิบวันเหลือตัดเหลือเหลือสามวัน อ่าที่ผมเสนอไปคือรายได้ผมมีวันละพันก็เหลือ สามวันก็คือเป็นสามพันบาทใช่ไหมครับ
ที่เสนอมาเท่าไหร่ ที่เสนอมาสิบห้าวัน
ครับผมเออผมเสนอไปสิบห้าวันตัดเหลือสามวัน
ครับ
ครับค่าขาดประโยชน์ผมผมมีรายได้วันละหนึ่งพันที่ผมเสนอไปก็วัดเหลือวันละพันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับผมเป็นยอดที่ผมจะได้รับค่าขาดประโยชน์ จากการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ครั้งนี้
ครับ
ผมได้ค่าขาดประโยชน์สามพันบาท
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคครับเอาเงื่อน เงื่อนไขมีแค่นี้ครับผม
อันนี้ถาม ถามพี่ว่าพี่จะรับไหม
อ่า
ถ้ารับผมจะทำต้องเบิกให้แล้วเอาเงินเข้าบัญชีให้แต่ถ้าไม่รับผมจะออกหนังสือให้
ให้ผมไปยื่นฟ้องที่สคบใช่ไหมครับ
แล้วถ้าพี่ครับพี่ถ้าถ้ารับหนังสือไปแล้วพี่จะดำเนินการยังไงต่อได้แล้วแต่พี่
อ๋อมันมันสามารถ ยื่นฟ้องที่ไหนยังไงได้บ้างครับมีแนะนำไหมครับถ้าผมจะยื่นฟ้อง
ได้ทุกที่แล้วครับพี่พี่จะไปยื่นที่ไหนได้หมดครับ ได้หนังสือไปแล้ว
มันมีหน่วยงานไหนบ้างครับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
เยอะแยะไปหมดแล้วพี่ ไปทนายไปปปภไปศาลไปอะไรแล้วแต่พี่เลยอ่ะพี่เลยยื่น
เออ อ๋อ อ๋อครับครับ
ไป ทำลงทงลงทุนทำอะไรได้หมดอ่ะพี่
อ๋อครับ โอเคโอเคผมผมเอาไม่ ผมผมไม่ไม่ไม่ฟ้องไม่อะไรแล้วกันครับผมก็แค่อยากรู้เงื่อนไขแต่ผมขออย่างเดียวผมขอ บันทึกเสียงเอาไว้เพื่อเป็น ประโยชน์กับเพื่อนสมาชิก แล้วกันนะครับ นะ
ได้ครับ
โอเคครับผมจะได้จะได้เอาไว้เป็นว่าหลักการในการที่พิจารณาในเคสแบบนี้เป็นยังไงครับ
คือ ผมก็เสนอเสนอเรื่องให้เนาะผมทำเรื่องเสนอให้
ครับผม
พอตัดสินความพิจารณาเนาะ
ครับผมครับผม
ก็เขาแจ้งมาเขาถึงรายงานแจ้งมาให้ผมแจ้งที่ตอนนี้ผมก็แจ้งที่เท่านี้
ครับผมครับผม
เนี่ยเขาแจ้งที่ว่า ยอดเท่านี้ที่จะรับไหมครับผมก็โอนทำเรื่องบอกเงินโอนเข้าบัญชีให้แต่ถ้าพี่ไม่รับผมก็จะทำหนังสือ
ครับ ครับ
ออกไปให้พี่
ครับผมครับผม
นะ พี่ก็จะเอาหนังสือที่ผมออกให้ ไปดำเนินการต่อได้เลย
ครับผมครับผม
พี่จะเอาไปทำอะไรเอาแต่ที่
ครับผมโอเคครับผมผมผมไม่ไม่ดำเนินการอะไรครับเพราะว่า ผมว่าแค่นี้ผมก็ ใช้เวลาแล้วก็ใช้ ค่อนข้างเสียเวลาค่อนข้างมากแล้วครับกับการที่เกิดอุบัติเหตุโดย
อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนพิจารณาเนาะ
ครับครับ
แต่พิจารณาผมรับเรื่องผมเสนอให้พี่อย่างเดียว
ครับผม ครับผมผม
แต่ก็แจ้งมาผมก็แจ้งที่จับ
ครับครับพี่
ตกลงรับนะพี่เนาะผมจะได้ทำเรื่องตั้งเบิกให้
ได้ครับครับผมครับผม
อ่าเดี๋ยวผมทำเรื่องตั้งเบิกให้ไม่เกินสิบห้าวันนะโอนโอนเข้าบัญชีให้
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนหรือคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายหรือว่ามีประสบการณ์อยากจะแชร์ความรู้แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเรียกค่าขาดประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้กันส่วนตัวผมเองทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ได้หวังที่จะเรียกค่าขาดประโยชน์อะไรหรือจะไปเรียกร้องค่าขาดประโยชน์อะไรเพียงแต่อยากจะนำความรู้ของกรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้วเราเป็นฝ่ายถูก หนึ่งคือถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการที่เราซ่อมรถได้เราเสียเวลาในการจอดรถในการซ่อมได้สอง เอกสารที่ใช้ในการ พิจารณาในการเรียกค่าขาดประโยชน์มีอะไรบ้างเตรียมให้พร้อมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปมาหลายรอบแบบผม สามหลักเกณฑ์ในการประเมินราคาของบริษัทประกันมีหลักเกณฑ์ในการประเมินพิจารณาอะไรบ้าง อันนี้มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่บริษัทนะครับอาจบริษัทบางบริษัทอาจจะไม่เหมือนกันบริษัทแต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บริษัทของ อ่าประกันของคู่กรณีเราด้วยเราจะไปเรียกที่ประกันคู่กรณีนะครับสี่ ก็คือถ้า เราไม่ โอเคหรือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมในการที่ทางบริษัทประกันคู่กรณีเราประเมินราคาให้เราสามารถขอเอกสาร จากทางประกันเพื่อไปเรียกร้องกับศูนย์ดำรงธรรมต่างๆหรือพวกสคบหรืออะไรต่างๆที่เป็นหน่วยงานของรัฐบาลหรือแม้แต่การจ้างทนายถ้า มูลค่าความเสียหายมันมีความมากแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม อันเนี้ยสามารถที่จะเอาไปเรียกร้องได้แต่ส่วนตัวผมเองผมขอเพียงแค่ว่า นำคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกและก็คนที่เข้ามาดูหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สุดท้าย ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยไม่เป็นทั้ง ผู้ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าเป็นผู้ก่ออุบัติเหตุทำให้เกิดความเสียหายและทำให้เกิดการเดือดร้อนกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ความเสียหายมันไม่คุ้มกันครับเราเสียเวลาไม่มีรถใช้ เกิดความลำบากสำหรับคนที่มีรถแค่คันเดียวด้วยเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนพาครอบครัวไปอย่างตัวผมเองก็ค่อนข้างลำบากมากตอนที่ไม่มีรถ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือรถถ้าได้ทำมาแล้วต่อให้ช่างเก่งขนาดไหนมันก็ไม่เหมือนเดิม อันเนี้ยฝากไว้ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กด follow กดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ